สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 22 นะครับผม สำหรับวันที่ 22 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 1 กับ 2 นะครับผมสำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับ 1 มา 61 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ และก็ 51 ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดจะได้ 71 นะครับผมในรอบ VIP นะครับผม สำหรับ 2 มา 2442 ในรอบ VIP ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 23 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางนี้เขามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 0 นะครับผมแล้วก็ 2 สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ 0 มี 02 04 05 07 และก็ 08 สำหรับ 2 21 23 25 27 และก็ 28 แอดมินจะกันให้ 1 ตัวนะครับผม 97 สำหรับเบิ้ล 00 11 22 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม มี 502 304 621 และก็ 128 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ